ใครบอกจะซื้อโรนัลโด้และเมสซี่อยู่ในทีมเดียวกันมันคือ fake news มันเกิดขึ้นได้จริงๆนะครับกับดีลนี้เมื่อเอ็มบัปเป้อยากจะย้ายไปเรอัลมาดริด อ่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอกับผมป๊อป วีระพลนะฮะใน YouTube ช่องของเรานะครับวันนี้ใส่เสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ พี พี ที วี จะถ่ายทอดสดเกมนัดเปิดสนามของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะฮะตอนหกโมงเย็นแมนยูเจอกับลีดส์นะครับผมบรรยายกับคุณสิทธิพงศ์แล้วก็โค้ชจุนนันทรักษ์ศรีเกิดนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้มีแจกเสื้อแมนยูตัวนี้ด้วยนะครับมาลุ้นของรางวัลกันได้ทาง พี พี ที วี ช่องสามสิบหกนะฮะอ่ะสวัสดีคุณพี่เอ่อวอลเกอร์นะครับพี่ตินภัทรพี่ยักษ์ นะครับ แล้วก็อีกหลายๆคนเลยโอ้โหเมื่อวานทำคลิปเรื่องของคิเลียน เอ็มบัปเป้ไปนะฮะคนคอมเมนต์เนี่ย ผมจะจำได้แต่ top top คอมเมนต์นะฮะสี่ร้อยกว่าคอมเมนต์คนดูจะแสนสี่วิวแล้วขอบคุณมากเลยนะครับเพิ่งจะมาทำ YouTube ช่องของตัวเองนะครับ กับน้องไบรท์ editor ที่ พี พี ที วี เป็นน้องรักของผมนะฮะถ้าคลิปไหนตัดดีก็ชมน้องไบรท์นะฮะถ้าคลิปไหนตัดแย่ก็ไปด่ามันนะครับโอเคอ่ะวันนี้เป็นเรื่องราวที่เข้มข้นก่อนฤดูกาลใหม่จะเปิดครับของฟุตบอลยุโรปไม่น่าเชื่อนะครับว่าตอนนี้เนี่ยพรุ่งอาทิตย์คืนนี้พรีเมียร์ลีกกับบุนเดสลีกาเยอรมันเปิดฤดูกาลแล้วเบรนท์ฟอร์ดเจออาร์เซนอลแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกเจอโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคนะฮะแต่ว่า ทางฝั่งของลีกเอิงฝรั่งเศสกับปารีสแซงต์แชร์แมงดันแย่งซีนขโมย หน้าหนังสือพิมพ์แล้วก็หน้าเว็บไซต์ทั่วโลกไปหมดเลยวันนี้ล่าสุดครับเมื่อวานที่ผมทำคลิปเรื่องเอ็มบัปเป้ไปค่อนข้างชัวร์แล้วนะครับว่าเขาอยากจะออกจาก PSG จริงๆอยากไป ยิ่งใหญ่ที่เรอัลมาดริดเพราะวันนี้มีเลโอเนลเมสซี่แล้วประธาน PSG ได้ยินโมโหมากนะครับแล้วบอกว่าไปเลยเดี๋ยวฉันจะซื้อนักเตะคนใหม่เข้ามาและจะเก่งกว่าเองแน่นอนคนคนนั้นคือคนนี้ครับ แน่นอนครับคุณผู้ชมครับถ้าหากเป็นก่อนหน้านี้เนี่ยใครบอกจะซื้อโรนัลโด้และเมสซี่อยู่ในทีมเดียวกันมันคือ fake news นะครับแต่ณตอนนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรแน่นอนแล้วนะครับเมื่อทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยสามารถที่จะกระชากหัวเลโอเนลเมสซี่ออกจากบาร์เซโลนาได้และมาอยู่กับ PSG ดีลที่มันบอกว่าเป็น impossible มันเกิดขึ้นแล้วจริงๆมาวันนี้ครับ นาเซอร์เอลคาไลฟีประธานสโมสรของ PSG บอกว่า ถ้าอยากจะยิ่งใหญ่กว่านี้ฮะมันต้องมีโดกับเมสซี่อยู่ในทีมเดียวกันมีทีมเดียวที่ทำได้ก็คือปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยแหละครับแล้วมันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ด้วยนะฮะลองไปดูข้อแม้กันนะครับโรนัลโดตอนนี้เนี่ยอยู่ยูเว่ต่อในฤดูกาลนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์แล้วนะครับเพราะเขาจริงๆจะย้ายแต่ตอนแรกที่อาจจะไม่ติด ยู ซี แอล แล้ว โดสามสิบเจ็ดปี นะครับเอ่อถ้าหากว่าสัญญาหมด เขาย้ายไปไปทีมไหนล่ะที่จะสร้างมูลค่าชิ้นสุดท้ายให้กับเขาได้ถ้าไม่ใช่ทีมที่อยู่กับเมสซี่ไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงสมมุติได้เบอร์เจ็ด นะครับเมสซี่ เนย์มาร์โอ้โหมันจะทำให้มูลค่าทางการตลาดของโรนัลโด้และปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยพุ่งทะยานเลยมันเกิดขึ้นได้จริงๆนะครับกับดีลนี้เมื่อเอ็มบัปเป้อยากจะย้ายไปเรอัลมาดริดเพราะอะไรฮะถ้าขายเอ็มบัปเป้ไปในราคาที่สูงมากเนี่ยเขาสามารถมีเงินถังไม่ต้องกลัวกฎ Financial Fair Play เลยแล้วเอาไอ้เงินเนี่ยโอ้โหแค่ครึ่งเดียวไปซื้อโรนัลโด้ค่าเหนื่อยก็ให้เท่าเมสซี่ก็ได้หรือ เจ็ดแสน ก็ได้ ปารีสแซงต์แชร์กแมงในอนาคตข้างหน้าอาจจะมีเนย์มาร์มีโรนัลโด้และมีลีโอเนลเมสซี่คุณผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรกับข่าวนี้ส่งคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับแล้วก็รบกวนกด subscribe กดกระดิ่งกด คอมเมนต์เข้ามาคุยแจ้งเตือนกันด้วยนะเพิ่งจะทำ YouTube มาสองสัปดาห์นะครับรบกวนแชร์กันด้วยนะครับขอบคุณครับ